สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ อ้าว
ค่ะ
ค่ะ
และและ
อ๋อและ
ซี เจ โฟร์ตี้เอท ค่ะ
เอาใหม่นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ ลืมแล้วค่ะ
อ่ะเหมือนไม่ได้บันทึกลูกอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
อ่ะ ไปเริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา บี เอ็นเคโฟร์ตี้เอท
บี เอ็นเค
ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท
เย้
อ่ะเริ่ม
ก็ยังไม่พอไหม
ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้แนะนำตัวกันทีละสีก่อนดีกว่า
โอ้
เป็นตัวแทน
สวัสดีค่ะ สัจจังค่ะ หัวหน้าทีมสีแดงค่ะ
ลูกทีมวันนี้ใครคะ
อันนี้มีตัวแทนเป็นพี่ฟอร์จูนค่ะ
อ่า ซี จี เอ็ม ค่ะ
เย้สวัสดีค่ะ มิว ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ค่ะ แล้วก็
โมบาย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทค่ะ
เย
นี่หัวหน้าของเรานะคะ
้
สวัสดีค่ะโมเน่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้ ค่ะ หัวหน้า
สาวพูดดังๆลูก
หัวหน้าทีมสีฟ้าแล้วก็มีตัวแทนคือ
เจนิส บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้ว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ หัวหน้าทีมสีส้มและตัวแทนทีมคือ
วี บี เอ็น เค โฟร์ตี้ ค่ะ
เย้
อ่า รู้สึกยังไงบ้างคะได้จัดกีฬาสีและจากที่ขาดหายไปอ่า
ไปเลยแรกอ่ะ
โอ้ โอ้โห ทุกสายตาเราเลยแบบ
แรกปาวี
ก็เออก็ประมาณสองปีเนาะที่แบบไม่ได้จัดเลยก็เอาจริงๆก็พอได้กลับมาจัดแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็เอาจริงๆมีแบบว่าลืมลืมลืมไปว่าเอ๊ะมีใครบ้างนะแล้วก็ย้อนกลับไปดูก็โอ้มีเยอะเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ เรียกว่ายังไงดีอะ
เป็นครั้งแรกที่ลงกับ
ก็
ซี จี เอ็มด้วย
เป็นครั้งแรกที่ลงกับ ซี จี เอ็มโฟร์ตี้ด้วยรุ่นสามด้วยใช่พูดหน่อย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 ลูก
รุ่นสามรุ่นสามด้วย ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมดีใจไหม
ก็ตื่น
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ได้แข่งกับพวกพี่
ดีใจ
อุ้ย
<laughs> ดีใจมากค่ะ เพราะว่า ซี จี เอ็ม ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาเล่นกีฬาสีกับพี่พี่ บี เอ็น เค ค่ะ
อืม
ใช่ ก็เลยดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นแอบแบบว่าวิดพื้นรอแล้ว
โอ้
โอ้ย
ย วิดพื้นน้ำดูตัวด้วย
มีใครจะข่มสีอื่นอีกไหมคะจะข่มสีอื่นอีกไหม
ไม่เหมือนพวกเราสวดมนต์รอน้องเลยนะคะไม่ได้ฟิตร่างกายอะไรเลย
อ่ะต้องถามก่อนเลยว่าแต่ละคนน่ะแต่ละสีเนี่ยเตรียมตัวกันมันยังไงบ้าง
อืม
เตรียมตัวกันมายังไงบ้าง
อุ้ย
ใครแบบ
เอาเลยเออเอาเลย
ค่ะแก้วเหรอคะ
อ่ะแก้วก่อนเลยค่ะ
สีแก้วนะคะ
แก้ว
สีของแก้วเนี่ยนะคะ ก็เหมือนเราก็เลือก อยากจะเลือกนักกีฬาที่ถนัดในกีฬานั้นๆเหมือนกันแต่ว่าทีนี้แบบอยากให้ทุกคนสนุกอะค่ะเราก็เลยเหมือนแบบว่าให้เป็นกีฬาที่ทุกคนสมัครใจอยากจะเล่นมากกว่าแบบใครใครอยากจะเล่นอะไรแบบอยากวิ่งหรืออยากอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามใจทุกคนเน้นเน้นสนุกมากกว่า
อ่า อ่ะแสดงว่าวันนี้มาสนุกอย่างเดียวเหรอ
ได้รางวัลก็ดีค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สีฟ้า
สีฟ้าเลยค่ะ
ค่ะ ก็สีหนูนะคะ ก็ เรียกว่าอะไรแบบว่า
เตรียม เตรียมพร้อมค่ะแต่ว่า
เตรียมเตรียมพร็อพมาอย่างดีก็เดี๋ยวรอดูพาเลทพาเลทได้
แอบซุ่มนะ
จริงเห็นอยู่แล้วเราก็หู
ใช่ แล้วก็นักกีฬาก็ เอาจริงๆไม่ต้องเลือกก็ได้เพราะว่าทุกคนเก่งหมดทุกอย่าง
ใจสู้
เออ
เลย
อ่านี่เราเรียกข่มสีอื่นแล้วนะอ่าอ่าสีเขียวค่ะ
มบังอะไรเลย
ค่ะ ก็สีเขียวเรา
ค่ะ
เอ่อวันนี้ไม่เน้นสวยนะคะ เน้นฝีมือมากเลยค่ะ
เออคุยยังถามยัง
เออเราเราเตรียมพร้อมมาเยอะมากเลยนะคะทุกคน วันนี้พร้อมมารับถ้วยเลย
โอ้ย ช่วยอะไรดีช่วยอะไรดีช่วยอะไร
ช่วยอะไร
ถ้วย
ดีช่วยกาไก่
ถ้วยกาไก่ใช่ค่ะ
ไก่ไก่
อ่าสีแดงต้องข่มปิดท้ายแล้ว
สีแดงก็ เรียกอะไรดีเมื่อวานก็มีแอบประชุมเรื่องกีฬาอยู่ใช่
เฮ้ย
ว่าแบบเอ้ยเกมนี้เราจะเราต้องแบบว่ามีแบบว่าแอบสอนเทคนิคไปเล็กๆน้อยๆใช่ก็มีเมื่อวานมีประชุมไปเล็กๆน้อยๆค่ะ
เดี๋ยวของจริงเจอในสนามดีกว่า
โอ้
อ่าไม่เบาแต่ละสี
เออสีส้มขอพูดใหม่ได้ไหม
พูดคนแรกเราเสียเปรียบมากเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วอ่ะทีนี้ต้องถามกันเลยเราแข่งกีฬากันกี่ประเภทคะตอนนี้วันนี้
หกค่ะ
หกค่ะมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างเอ่ยอ่ะช่วย
มีวิ่งวิ่ง
บอก
มี
อ่ะชื่อเกมวิ่ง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 
วิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งค่ะ
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
มีวิ่งวิ่งวิ่งใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคะ
แชร์บอล
มีแชร์บอลค่ะ
บอลชักเกยอร์
ฟุตซอล
ชักเกยอร์ฟุตซอล
เกยอร์ฟุตซอล
เบรกน้อยีเบรกน้อย
ม
เบรกน้อยที่ขับจักรยานอยู่
เบรกนอยส์ค่ะ แล้วก็มีวิ่งไดโนค่ะ
วิ่งไดโนเสาร์
ใส่ชุด
หัวหน้าทีมดูงงหรือเปล่า <laughs> อ่ะแสดงว่าคือตอนนี้คือเราพร้อมกันแล้วในกีฬาทุกประเภทเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อ่ะเอาเสียงดังกว่านี้ได้ไหม
ใช่ใช่
ค่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
พอมากเลยค่ะ
เออแล้วแล้วตอนนี้ค่ะถ้าสมมุติว่าเราชนะ เราจะทำท่าอะไรกันไหนอยากทำให้ดูซะหน่อยสิ
อุ้ย
อ๋อ อะไรดีเนี่ย
ลอง อุ้ยหนูว่าเรื่องท่ามันต้อง
อะไรอ่ะ
ถือถ้วย
improvise ค่ะแบบ
อ่ะต้องต้องลองเราลองดูที่สีแดงก่อน
อุ้ย
อุ้ย
อ่าถ้าชนะจะทำท่าอะไรดีดู
อ้าว ขอ
เอองั้นเอาเป็น
ก็ดีใจเฉยๆเลย
feel แบบว่า แบกหัวหน้าทีมแล้วกันค่ะอ่าแบบว่ายกหัวห้น้าทีมขึ้นพร้อมกับเอ่อชัยชนะครั้งใหญ่ค่ะ
โอ
อ่
อ่า
เย้
า
ใช่
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะได้ยกหัวหน้าทีมหรือเปล่า
ว้าว
อ่า สีเขียวค่ะ
พี่เขียว
สีเขียวคงถือถ้วยรางวัลแล้วก็โบกธงเต่าน้อยค่ะ
ถือถ้วยรางวัลค่ะ ต่อ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะรอดูอ่ะสีฟ้าล่ะคะ
แล้วก็โยนน้องมิวขึ้น
ได้เลย
ฟ้าเราคงกรี๊ดดีใจค่ะแล้วก็มอบเยี่ยมค่ะ
มอมเยี่ยม
มอบเยี่ยม
เป็นแบบนักฟุตบอล
นี่นี่คือบิวแล้วใช่ไหมคะต้องท่านี้เลยบิวแล้ว
ใช่ แล้วก็ยิ้มแบบมอบเยี่ยม
อ่า อ่ะสีส้มปิดท้ายค่ะ
สีเราอะคะเอาแบบเลิศๆเลยค่ะเป่าเล็บค่ะ
เออ
เอออันนี้คือขิงใส่
ต่อเลย
เจ็บหรือเปล่านะ
ทุกคนเลยใช่ไหมถ้าได้อ่ะเดี๋ยวรอดูซิว่าวันนี้สีไหนจะได้ทำท่า signature นั้นกันบ้าง
ค่ะ
อ่าอ่ะวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากเตรียมตัวมาเชียร์เราเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
โอ้ย
ก็ขอบคุณสำหรับการรอคอยแล้วกันค่ะเพราะว่าจริงๆมันก็เลื่อนมาแบบสองปีแล้วขอบคุณที่ที่ยังอดทนอยู่ตรงนี้กับเราแล้วก็ยังแบบสนับสนุนยังอยากเห็นเราทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันอยู่ค่ะแล้วก็แฟนๆหลายๆคนก็มาตั้งแต่เช้าเพื่อมาแบบเล่นบูธเกมกับเราค่ะก็ขอบคุณมากๆที่สละเวลามาใช้เวลาร่วมกันค่ะ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้ท่าอาจจะยากไปขอหนึ่งประโยคของแต่ละสีละกันเออหนึ่งประโยคของแต่ละ
นั่นแหละ สโลแกนสโลแกน
บิวทีมเราหน่อยอ่า
อะไรดีอ่ะ
อ่ะสีส้มดูอยากจะพูด
อืม
ว่ายังค่ะยังไม่ยัง
จากเชียร์น้องมากเลย
เออ
ต้องเริ่มด้วยสีส้มแล้วล่ะ
เสือใส่กระเป๋าไหมเลยพี่พูด
ส้มจีดเปรี้ยวจี๊ด
อุ๊ย
เปรี้ยวจี๊ด อ๋อสีหนูมีเพลงเพลงเชียร์ค่ะแล้วก็
อ่าสักนิดสักนิด
ตอนขึ้นต้นเพลงเชียร์จะขึ้นด้วยคำว่าเปรี้ยวจี๊ดสามสี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้
อ่า
เออ
โอ้ยอายจังเลยค่ะ
ไงดีอะ
ย้อนย้อนวัยย้อน
ของเราเราเป็นสโลแกนค่ะ
ค่ะ
สโลแกนว่า
เบ้าหน้าฟ้าประทานค่ะ
คุณคุณนะเนี่ย
นัดกันเปิดพลัง
ก็ของสีเขียวนะคะเป็น เตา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 เขียวเฮ้
ดูอ่ะสีแดงปิดท้ายอย่ายอมเขาค่ะ
สีแดงเหรอคะก็จะเป็นจะมีสโลแกนค่ะ เป็นสโลแกนหมดตัวน้อยตัวนิดหมดมิรินาดูยูฮู
อ่า
โอเคค่ะ เดี๋ยวฝากให้ทุกคนรอติดตามเราวันนี้ได้เลยค่ะปิดท้าย
วันนี้ก็ได้
เอาเลย
ค่ะ
นะไป
ค่ะ ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามการผลอะไรเออขออีกรอบนึง
ใจเย็นใจเย็น
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลของงานกีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด ในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีใครคนถามอะไรเพิ่มไหมคะ มีไหมคะเพราะเดี๋ยวตอนท้ายจะสัมภาษณ์แค่ผู้ชนะนะคะ
จะมีเรา
ไม่ที่ไหนก็ไม่รู้
นอกจากกีฬาแล้วกองเชียร์ล่ะคะ วันนี้เราเตรียมมาบิ้วแฟนๆแต่ละสีอย่างไรบ้าง
อิมพอไว้ล้วนๆ
เดี๋ยวเขาก็ร้องกันเอง
ใช่
เขาน่าจะมันกับพวก
คือเราได้มีการปล่อยคลิปเออให้แฟนๆไปซ้อมเพลงเชียร์ประจำสีของเรามาแล้วค่ะ ก็ถ้าแบบเราให้สัญญาณการร้องแฟนๆก็น่าจะร้องกันได้ค่ะปล่อยคลิปสักพัก
ต้องแบบว่าออเดิร์ฟแล้วล่ะตรงเนี้ยเป็นการบิ้วเลย
โอ้โห
เพลงอะไร
ยาวยาว
อ่ะสีไหนพร้อมก่อนดีคะ
อ่ะสีฟ้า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 
ไม่มีท่าเต้นด้วยของ
ใช่เพราะโมเน่มีท่าเต้น
เต้นได้ป่ะพี่เจน
อะไร
หรือร้องคนเดียวเลย
พี่จะเนียนๆพี่จะเนียน
โอเคได้ค่ะ ให้หนูแบบร้องให้ฟังเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่
เราเป็นเตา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 
เอาเลยใช่ไหมคะ
เลยค่ะ
ประมาณประมาณ
ห้า
หกเจ็ดแปดสีฟ้าล่าสัตว์สีฟ้าล่าสัตว์ฮัมมิงเบิร์ดฮัมมิงเบิร์ดมากินมดนูและเตาให้หมดมากินมดนูและเตาให้หมดบินขึ้นไปได้แชมป์มาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เราอันสุดท้าย
ไม่อาย
เราเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งละส้มแม่
ต่อเราวะ
แล้วสีเขียวต่อ
เดี๋ยวเมื่อกี้เขาแบบเนื้อเยอะจำยากของเราง่ายมีแค่คำว่าเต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 ่า
เตาเตาเตา
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เตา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 
จบค่ะ
ใช่เลยค่ะ
เพียงแค่พูดคำว่าเต่าก็ร้องเพลงของเราได้
ใช่แล้วค่ะ
ได้ค่ะ
สีแดงก็เรียกว่าไงดีเอ่อคนพูดจะเยอะหน่อย แต่ว่าแฟนๆ ก็สามารถอาหาอาหาตามกันได้
ใช่ค่ะเป็นมดตัวน้อยตัวนิดอาหาอาหามดมีฤทธิ์น่าดูอาหาอาหาสีแดงเรามาเพื่อสู้อาหาอาหาจับตาดูไว้ให้ดีๆอาหาอาหาค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอ้ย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 อ่ะเปรี้ยวจี๊ดสามสี่หนึ่งสองสองสามสองสองหนึ่งส้มแม่ส้มแม่รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยผู้ชนะ ฝั่งเนี้ยสีส้มสีส้มโอ๊ย ไม่ค่อยสามัคคีเขานะคะจบราคากันเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ